แล้วนะ
งวดที่แล้วนั่น ฝันว่าได้ไปต้อนนก ขึ้นไปกำลังสิใส่น้องเขยก็เลยขึ้นไปนำมึงสิละ
ครับ
ขึ้นไปนำมามามาข่อยสิใส่ว่าซั่น
อืม
อืม
ใส่ก็หักงาไม้ปูเปียวเปียวห้วยอย่าหักมันบ่เข้าว่าซั่น
ครับ
หักงาไม้แล้วแล้วมันก็ขึ้นไปเทิงๆพุ่นงาไม้ก็โอ้ยงาไม้พาหักซะเนาะว่าซั่นนี่จะหักโปโลด
หักโปเลย
งวดก่อนนั่น
โอ
หักโปะเลย
้
ด้วยลงขี้ดินอัพเลยล่ะ
ครับ
FC เขาถือบ่
ลางว่าซั่นผู้ใดก็ว่าลางผู้ใดก็ว่าลางเอาลางก็ลางตัวหั่นดอก
งวดที่แล้วเหรอพ่อ
แมน
ตัวใดก็21
21
อืมงวด
คนสองคนนกตัวหนึ่ง
ครับ
แต่เขาบอกพร้อมเขาบอกว่าลงตารางพร้อมลงตารางตัวกกไม้หักลงมาแตะปลายพุ่นเนาะ
โอ
ลงตารางกองเอาเหาะเนาะ
้ กองอะเยาะเลยบ่พ่อ <laughs>
งวดนี้ฝันแล้วบ่พ่อ
งวดนี้เด้อมันสิคล้ายคลึงกันกับบางหนึ่งหัน
จ้ะ
ครับ
พ่อจ่อยสิเว้าซ่าๆแล้วก็สิ ให้ FC ให้ของขวัญ FC ในปีใหม่
ปีใหม่ จ้ะ
ผู้ใดเก่ง ผู้ใดอันนั้นก็ ตีเอา
ผู้ใดตีความฝันแม่นๆนะพ่อเนาะ
อืม
แมน ก็ตีมาหลายคนแต่ว่าเลขพ่อจ่อยตีบ่เกิน4ตัวอยู่ในหัน
อ
นอกจากนั้นก็มีแต่ FC ตี
ืม
เพราะว่าพ่อจ่อยนี่ก็
อืม
เอาว่าค่อยๆนำเด้อค่อยตีเจ้าแล้วจังซี่ล่ะ
โอ้
ต่างคนต่างตีเอา
<laughs>
เออ
งวดที่แล้วเขาก็ถืองวด63งวด21
ต่างก็ต้อง แมนครับ
เขาตีเอาเอง
เขาตีเอาเองครับ
โอ้อะลองเว้าความฝันดูพ่อบัดนี้
พ่อจ้อยก็ถือลมเขาเจ้าล่ะก็พ่อจ่อยก็หาบแต่บักหาหนึ่งครับ บักหาหนึ่งนี่เอายังบักหาหนึ่ง52
อืม
53ครับ
ครับ
พ่อจ่อยซื้องวดบางหนึ่งหันซื้อหลายลีครับซื้อหลายจน พ่อจ่อยบ่อยากเว้าบัดยายหนึ่งเราเลยบอกว่า เจ้าจะไปซื้อหยัง51 52 53ว่าซั่น
เออ
ก็ซื้อ21นั่นเจ้าว่าซั่น ก็คนสองคนขึ้นไปกกไม้กกเดียวกันกับนกตัวหนึ่งอ่ะนะ
ครับ
มันแม่นปานใดว่าซั่นแล้วว่า บัดนี้ก็ใส่ หักงาไม้ลงบัดงาไม้ก็หักลงมันก็เป็นเลขล่างเจ้าว่าซั่นแล้วว่า
อืม
โอ้โธ่ซั่นดอก ว่ามันตีคิ้วหักคิ้วแน่แท้งวดนี้ฟังชัดๆฟังชัดๆแล้วจึงค่อยเอาไปตีครับ
ฟังชัดๆ ครับ
พ่อจ่อยก็ตีให้เยอะแต่ว่าพ่อจ่อยตีเลขตัวนี้สองคู่เท่านั้น ความฝันแรกที่ตัวงวด พ่อจ่อยฝันว่าได้ยู่รถยู่ครับ
ครับ
ได้อยู่รถอยู่
คนสองคนครับ คนสองคนรถยู่คันหนึ่งครับ บักมันมาน้ำพ่อจ่อยมันบ่ยู่ซอยพ่อจ่อยครับยู่รถยู่ขึ้นไปเนิ่นๆครับ สูงขึ้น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 ครับ
ครับ
รถในรถยู่นั่นมีหน่อไม้หน่อหนึ่งครับ เอ้าบางนี่มันคือบ่อยู่รถอยู่ซอยกูคืออยู่ขึ้นสูงแท้ว่าซั่นอยู่ไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆตะเลขนี่ถึกแน่นอนเฮ็ดจังไดก็ถึก
เออ
แต่ว่ามันเป็นหยังมันมีแนวบทแนวบังพอตัวอยู่ตีเป็นหยังคือบ่เข้าคือบ่ถึก
ครับ
จังซี่ล่ะผู้อื่นเขาตีได้ปัวๆผู้ใดก็โทรมา พ่อจ่อยได้อยู่ได้100 200จังซี่
อืม
10 บาท 20 บาทจังซี่ล่ะ
แต่ว่าพ่อจ่อยตีไม่ถึก
บ่ถือจักเที่ยได้แต่นำผู้อื่น
อืม
ก็อาศัยดวงผู้อื่นตีให้เนาะพ่อเนาะ
แมนแมนครับ แต่พ่อจ่อยตีเด้อผู้ใดสิไปนำพ่อจ่อยก็ไปครับ
ครับ
ผู้ใดสิไปนำพ่อจ่อยก็ไป
อืม เขาตีให้ไปผู้แม่นๆนั่น
ตีแล้วครับ
ร่วมกันเบิดแล้ว
ตีตัวเดียวตีตัวเดียวเพิ่นตีตัวเดียวครับเพิ่นตี19ครับ
อืม ตัวเดียวเลยเหรอพ่อ
แมนแต่ว่าพ่อจ่อยนี่ตีบ่คือเพิ่นครับ พ่อจ่อยเคยฝันเห็นสักยานมาแล้วครับ
ครับ
พ่อจ่อยนี่ตี01กับ02เท่านั้นครับ
ปั่นจักรยาน
01กับ02
อืม
ก็จังเถอะเบิ่งว่าของเพิ่นกับของพ่อจ่อยว่ามันสิไกลกันปานใด บาดนี้คืนที่สองพ่อจ่อยได้เลขแล้วนั่นพ่อจ่อยก็เลยมาฝันต่องวดคืนที่สองครับ
ครับ
พ่อจ่อยย่างไปแล้วก็เห็นคนเขาว่า มาพี่มาพี่ว่าซั่น อันคืนที่สอง
ครับผม
มาพี่มาพี่ว่าซั่นมึงงุ่มบอกกบแน่ว่าซั่น กบอยู่ในบวกเนี่ยว่าซั่น บวกนั่นกล้วยนอนใหม่ๆครับ
ครับ
น้ำคุ้นๆอยู่โอ้ยกบเป็นหยังสิไปอยู่บางกล้วยนอนว่าซั่น เจ้าไปซ่องเบิ่งดูว่าซั่นเขาว่า พ่อจ่อยก็เลยไปซ่องเบิ่งครับ ไปซ่องเบิ่งเห็นกบอยู่3ตัวครับหัวปอวอแผ่ๆอยู่แต่ว่ามีน้ำพอเพียงขาเข้านี่แหละ
อืม
ลงงุ่มเอาลงงุ่มเอาคันอยากได้ว่าซั่น
ครับ
พ่อจ่อยก็เลยลงงุ่มเอา ได้ทั้ง3ตัวครับ
กบบ่พ่อ
แมน
โอ
กำเบี้ยงเดียวกบ3ตัวนั่นกำเบี้ยงเดียว
้ ครับ
บาดนี้พ่อจ่อยก็เลย ขึ้นมาคนที่เขายืนเบิ้งนั่นเขาก็เลยทวงว่าปิงจับอยู่ข้อมือปิงจับอยู่ข้อมือว่าซั่น
โอ้
ปิงจับอยู่ข้อมือเจ้าเบี้ยงเจ้าจับกบว่าซั่น ผู้ใดอยู่ขาผู้ใดขาเบี้ยงหนึงมันเอาอีดเปียดอยู่ผู้ว่าซั่น
เออ
ปิงจับกับกบพ่อจ่อยก็ว่าปิงก็เสดอเสดอขึ้นหูเมียพอดี
ครับ
เทิงได้กบเทิงปิงจับ ตัวนี้พ่อจ่อยตี93
93
93 583
93อืม
พ่อจ่อยตี 3 5 8มันสิอยู่ในหมองพ่อจ่อยอันนั้นไว้เบิดแล้วครับ
ครับ ครับผม
พ่อจ่อยว่าเลขล่างล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
ตัวไหนพ่อล่างนี่
ตัวกบนี่แหละตัวกบ3ตัวอยู่ในบวกนี่แหละ
93นี่เหรอพ่อ
แมนครับแมน
ล่างเหรอครับพ่ออันนี้
มันสิเป็นล่างครับมันสิเป็นล่าง
อืม
มันสิเป็นล่างเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ในบวก
ครับ
ก็จังจะเบิ่งว่ามันสิแมนหรือว่าแมน93
93
ขั้นมันเป็นบนนี่มันสิเป็น583
บนนี่583
แมน
อืม
ขั้นมันเป็นบนอันนี้เลขกบ
ครับ เลขกบ
แมน
ฝันกี่รอบเนี่ยพ่อ
สองคืนครับสองคืนแล้วพ่อเจ้ามาบวกใส่กันครับก็เทิง FC ตีซอยน้ำ
โอ
นั่นแหละ
้
ก็มันสิหลายตัวตามที่จริงเลขพ่อเจ้าบ่เกิน5ตัวครับ
ครับ
นั่นละ
อันนี้คือ FC ตีช่วยด้วยใช่ไหมครับ
แมนครับเลขพ่อจ่อยนี่โตยูรถยูคือมี2คู่ครับ01กับ02ครับ
01กับ02เลขของพ่อจ่อย
แมนครับโตที่เพิ่นตีให้คมๆนั่นคือ19ครับเอามาบวกเข้ากับ01 02ก็เป็น3ตัวครับ
เอาเดี๋ยววงกลมนะพ่อเนาะ
วงกลมเลยครับ
01 02
แมน
อันนี้พ่อจ่อยตีเนาะ
แมนครับ
ส่วน FC ตีนี่จะเป็น19หรอพ่อ
แมนผู้เพิ่นตีเก่งครับนั่นแหละ
อันนี้คือฝันว่ายังไงพ่อตีเป็น01 02เนี่ยพ่อ
คือพ่อจ่อยนี่ยูรถยูครับ
ยูยู
อันนี้เป็นยูรถยูเด้อ
ครับผม
FC คงสิเคยเห็นว่า ตอนพ่อจ่อยว่าฝันว่าผู้เฒ่าถีบจักรยานมาขางโพ้นครับ
ครับ
นั่นล่ะครับ นั่นล่ะครับมันสิเป็นลักษณะเดียวกันครับมันสิเป็นลักษณะเดียวกันกับพ่อจ่อยยูรถยูครับ นั่นล่ะ
ศูนย์นี่ก็คือล้อมันใช่ไหม
แมนครับพ่อจ่อยนี่ตีเอาล้อมันมุ่นๆครับ
โอ้ครับผม ล้อ <laughs> ล้อมันมนๆนะครับ
เดี๋ยว
แมนครับ
เคยออกเด้ตะกี้นั่น
มันเคยออกครับมันเคยออก
20 บ่ฮะ
รอบนั้นก็จักรยานเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
มันกลมๆเนาะ
แมน ให้ระวังดีๆว่ากบอยู่ในบวกมันเป็นยังไงพ่อจ่อยวางใดปีงจับอยู่ข้อมือพ่อจ่อยครับขึ้นมาเขาว่าปีงจับอยู่ข้อมือ
ครับ
จับเอเลียดอยู่
โอ
เบี้ยง้นี่จับกบ3ตัวแล้วปีงก็จับอยู่หลังมือครับ
ครับ
ให้ระวังให้ระวังเลขลางพ่อจ่อยว่าคิดว่าเป็นเลขลางแน่นอน
โอ้นี่ FC ตีให้209ครับว่าซั่น
เพราะว่ามัน
09ก็มีอยู่นะเนาะ
มีบ่ในนี้
มี 09มีอยู่ครับ
นี่ครับ
FC ว่า209เพิ่นนะแล้วแต่ผู้สิตีเนาะ
มันขึ้นสูงแล้วมันก็ขึ้นสูงยู่ขึ้นไปขึ้นไปจนฮอด
ครับ
พ่อจ่อยยู่ไปผู้เดียวแต่ว่าไปน้ำมันบ่อยู่ซอย
โอ้โห
อืมไปนำจักคนก็พ่อ
สองคนสองคนพ่อชายทั้งสอง
อื
ครับ
สองคนกับพ่อจ่อยนี่แหละ
ม
มันก็ย่างออกก่อนพ่อจ่อยก็อยู่รถอยู่กับหน่อไม้หน่อหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
หน่อไม้อยู่ในรถอยู่นั่นไปขึ้นไปก็ขึ้นไปฮอดอีหลี ขึ้นไปกำลังสิเอาหน่อไม้ลงรถบ่ทันได้เอาลง
ครับ
เลยหูเมียก่อน
จั่งใดคันตีเป็นนี่จั่งใดก็ถูกเนาะพ่อ
โอ้เห็นได้ก็ถือเลขความฝันพ่อจ่อยนี่คิวแล้วก็แม่นพร้อมครับ
โอ้
<laughs> เฮ็ดนอนอยู่ก็ถูก
นอนอยู่ก็ถือเห็นบ่บางหันยังบ่เป็นแต่ถือตัวกกไม้หักซื่อๆมันยังถือเนาะ
เออ ตัวใดฮึ 21บ่
อืม
21แหละคนสองคนนกตัวหนึ่งเนี่ยไหม
อ๋อ